ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว ลำโพงบลูทูธ Sony ไร้สายนะครับ รุ่น SRS-XB13 สีที่เราสั่งคือ สีนี้เลยนะครับ ส่วนสภาพกล่อง ก็ถือว่าโอเคนะครับ มีรอยนิดหน่อย แต่กล่องก็ ไม่บุบอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของด้านในพร้อมกันครับ นี่ครับผม ข้างในกล่อง ก็จะมี นี่ครับตัวบับเบิ้ลหรือว่าซีลกันกระแทกนะครับ นี่ครับผมตัวกล่องนี่ครับรุ่น SRS-XB13 Wireless Speaker ส่วนในกล่องก็ ซีลไว้อีกชั้นหนึ่ง ครับเปิดเข้ามาก็จะเจอ สมุดคู่มือนะครับ ข้างในกล่องนะครับ ก็จะแถม สายชาร์จ แบบ USB Type C สายสีดำนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือคู่มือการลงทะเบียน ของ Sony นะครับ ของเจ้าลำโพงตัวนี้ นี่ครับผม หน้าตาสีที่สั่ง ถือว่าสวยงามมาก แล้วก็ที่สำคัญนะครับจะมีตัวยาง ด้านล่างของลำโพงจะยึดเกาะกับตัวโต๊ะ แล้วก็โต๊ะที่ผมรีวิวนี่จะเป็นแผ่นกระจกรองอีกชั้นหนึ่งนะครับถือว่าติดดีมากยึดติดดีมากนะครับ ดูครับ ถือว่าป้องกันการเลื่อนหรือว่าไหลขณะเปิดเพลงหนักๆได้นะครับ นี่นะครับดูใกล้ๆนะครับ วัสดุถือว่าอย่างดี กระทัดรัดสวยงาม ขนาดก็ประมาณเท่า เล็กกว่ากำปั้นมือผม นิดหน่อยนะครับ ถือว่าพกพาได้สะดวกสบายสำหรับสายแคมปิ้ง เดี๋ยวเราจะไปรีวิวจริงใช้งานจริงนะครับสำหรับสายแคมปิ้งในคุณสมบัติของตัวสินค้าว่ากันน้ำได้นะครับ ก็น่าจะกันได้จริงแล้วครับผม น้ำหนักก็ถือว่าโอเค ถือว่าสวยงามเลยนะครับ ในราคา 1,590 บาท เดี๋ยวเรา มาดูการเชื่อมต่อและการเปิดเพลง จะมีสัญลักษณ์เหมือนกันหมดนะครับ สำหรับลำโพงบลูทูธ อันนี้ก็ บวกคือเพิ่มเสียงลบก็คือลดเสียง ตัวนี้ก็คือหยุดหรือเล่นเพลงนะครับหรือรับโทรศัพท์นี่ครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นบลูทูธนะครับเชื่อมต่อ เดี๋ยวเรามาทำการเชื่อมต่อกันนะครับ กดเปิดตัวเจ้าตัวลำโพงก่อน กดหนึ่งครั้งนะครับจะมีไฟขึ้น ส่วนตัวสัญลักษณ์บลูทูธก็มีไฟกระพริบสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อตอนนี้ขึ้นเป็นสถานะสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมต่อ นี่ครับผมขึ้นชื่อรุ่น SRS XB13 กดกำลังจับคู่ การขอจับคู่บลูทูธ ต้องการจับคู่ ตกลงนะครับ นี่ครับจะมีเสียง ตอนนี้เราแกะออกมาจากกล่องใหม่ๆนะครับแบตเตอรี่เจ้าตัวลำโพงสถานะขึ้นว่าเหลือ 50% นะครับ ตอนนี้ก็ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวเสียงในห้อง แล้วก็รีวิวจริง สลับข้างนอกนะครับสลับสายแคมปิ้ง ว่าเสียงจะยังโอเคอยู่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาเล่นเพลงฟังเสียงดูนะครับ นี่ครับผม ขนาดของ power นะครับ สามารถ ปรับลดเสียงในนี้ก็ได้นะครับ สัมผัสดูตัวลำโพงนะครับ จะมีความสั่นของเบสอยู่นะครับผม ถ้าเปิดในห้องพักหรือว่าในห้องที่อยู่ในอาคารนี้ถือว่าเสียงกังวานดังใช้ได้นะครับ มีความนุ่ม เดี๋ยวเราจะมารีวิวจริงกับสถานที่ข้างนอกนะครับสำหรับสายแคมปิ้ง เดี๋ยวรอชมนะครับ สักครู่
รักกันก็อย่าหวังว่าฉันจะใช้ชีวิตเพื่อเธออีกเลยเมื่อเธอนั้นไม่เคย
สำหรับลำโพงบลูทูธสั่งจากเว็บ Shopee ราคา 1,590 บาท ถือว่าเสียงกังวานทุ่มกำลังดีนะครับ ใครสนใจแนะนำนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ